อะไรกลับไปเลยนะครับแต่แทนที่แทซอกจะกลับไป เขากลับแอบมาดูรถของเจ้าพ่อของเรานะครับซึ่งประเด็นก็คือมันมีรอยชนท้ายเหมือนกันกับเหยื่อรายแรกนะครับที่เขาได้ถ่ายรูปเก็บไว้และนี่แหละครับหลักฐานชิ้นสำคัญเลยมันเลยทำให้เขามั่นใจขึ้นว่านี่แหละต้องเป็นฆาตกรคนเดียวกัน และคนต่อไปที่จะมาเยี่ยมเจ้าพ่อของเรา นั่นก็คือซังโดนั่นเองนะครับ ตอนแรกก็มาเยี่ยมแบบปกตินะครับ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ไปไปมามาแกเริ่มพูดถึงเรื่องธุรกิจมากขึ้นนะครับ มาเลยทำให้จางดงซูสงสัยว่า หรือนี่จะเป็นฝีมือของแก แต่เฮอซังโดก็ได้บอกกับจางดงซูนะครับว่าถ้านี่เป็นฝีมือของกูจริงๆนะ มึงยังจะรอดอยู่อีกเหรอ ลองคิดดูดีๆสิ ก่อนที่เฮอซังโดจะได้จากไปแบบกวนๆนะครับ ซึ่งมันเป็นในเวลาเดียวกับที่แทซอกได้กลับมาที่สถานีตำรวจนะครับ และเขาก็ได้มาอ้อนวอนกับหัวหน้าว่าให้จัดตั้งทีมเพื่อที่จะสืบคดีของฆาตกรคนนี้นะครับ ตอนแรกหัวหน้าเขาก็ไม่ให้นะครับ แต่แทซอกเขาก็ได้บอกกับหัวหน้าว่ามีพยานที่รอดตายจากเหตุการณ์นี้ นั่นก็คือจางดงซูของเรานะครับ แต่พอหัวหน้าได้ยินชื่อของจางดงซูเขาก็ไม่กล้าทำอะไรนะครับ เพราะจางดงซูเป็นถึงระดับเจ้าพ่อ แต่แทซอกก็ได้